ปุ่นดีใจว่าน้องละที่แล้วเลย ดีใจเนาะดีใจบ่อืมเยี่ยม โดยอ้าผุนเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย กะมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบัวกะมาหาทั้ง น้องแพรวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดเด้ห้องน้ำของน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมามื้อก่อนกะถือว่ามุง อ่าหลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะทางสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วละบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมหรือว่าไปเบิ่งห้องน้องห้องน้ำของน้องเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อก่อนกะ แม่ของน้องก็ถือว่าดีใจถือว่าบ่เคยมีห้องหลงห้องน้ำหั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าเฮ็ดห้องหลงห้องน้ำก็ดีอกดีใจนำอ่าครอบครัวของ อ่าทางน้องแพรวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็คืออ่าทางน้องเพิ่นว่าแหละเนาะก็มีแต่ผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือไปป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพื่อสิไปก็ต้องหาเสียมอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเฮ็ดห้องน้ำให้ก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าจังใดก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาไปหาทางอ่าน้องแพรวเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่า เฮ็ดหยังน้องดานะ สบายดีน้องดา
โอ้
สบายดีเด้อทางน่ะ
โดยสบายดีสบายดี
โดยยังสิกลับแล้วบ่
กลับแล้วได้
อืม
สิพากันกลับแล้วบัดนี้ เอ้ย
โดย
เมื่อก่อนเด้อบัดนี้โอเค บ๊ายบาย
<laughs> ยังขี่รถมาแต่ใช่ ขี่รถมาแต่ใช่ บ่ได้ขี่
โอ้
อืมไปลำนาบ่ ไปลำนาบ่
ได้
โอ้
ว่าเอา อืม
อืม ปะขึ้นนั่งเทิงผู้ป้าน้องละขึ้นนั่งเทิงปะ นั่งเทิงปะอ้าวยังบ่ได้ใส่น้ำนี่เนาะ ต้องรอห้องน้ำแล้วผู้แลนี่เนาะทางน้องเพิ่นสิเอาไปใส่ ชาบัวก็ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเนาะ
อืม
ในเฮือนของน้องแพรวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย อืมบ่ได้กั้นห้องบ่น้องละ
อ่าอ่า
บ่ได้กั้นเนาะอืมเจ้านอนใช่สะ เจ้านอนนี่บ่อืมอันนี้ได้จ้ะ
อ่า
โอ้
เอ้ย
อันนี้นอนสามคน
อ่า
อืมแต่เจ้าน่ะนอนหันเนาะ
ไป
นอนสองคน
อ่า
นอนกับน้องบ่น้องผู้น้อยบ่ อืม เจ้านอนหัน โดยโดยนั่นบ่ประตูปองเยี่ยมเจ้า น้อยๆบ่
อืม
อืมบ่ได้มีหยังอัดบ่
อ่า
โอ้เวลาฮ้อน
อ่า
อืม ผุดเนาะประตูปองเยี่ยมของน้อง
อ่า
โอ้เวลาแบบมืดกะ แสงไฟส่องเข้ามาหันบ่
อ่า
อืม โอ้ ทางนี้ก็มีบ่ มีบ่ทางนี้ โอ้ทางนี้บ่มีบ่น้องละ อืม โดยโดย อืมให้ห้องห้องเจ้าบ่ได้กั้นบ่ บ่ บ่ได้เอานี่แบบกั้นนี่บ่ แบบโล่งเลยเนาะ อืม โดยโดย พาทางน้องเพิ่นสินอนหันเนาะนอนสองคนกับน้อง อืม โดยโดย นี่ก็ได้ไม้ได้นี่เนาะน้องหละเนาะ
อ่า
อืมแต่ก่อนบ่ได้มีบ่แต่ก่อนบ่มีเนาะ อืม <laughs> อืม ดีใจเนาะ โดยโดย อืม ทักแล้วเนาะ นี่ได้จ้ะรู้จักบ่วิธีเฮ็ดกินนี่ หึ อืม แต่ก่อนบ่ได้มีบ่ แต่ก่อนบ่มีเนาะแบบนี้เนาะ อืม ทางอ้ายเพิ่นชื่อมาให้บ่
อ่า
อืมเวลากินเพลินบ่ชิดชัย <laughs> บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่บ่ได้ไปหาจีบบ่
เออ
ออกหลายบ่ อืมเต็มนี้ แกงกินบ่ขาย
เอ้ย
อืม มี มีหลายเนาะ จะไปจักคน ไปสี่คน ไปสี่คน หาแถวนี้บ่ อืมไปแถวไกล อืม <laughs> ทางน้องเพิ่นขี่รถไปหาเนาะ อืม รอบแรงนี่เด้จ้ะรอบแรงกินกับหยังนี่รอบแรงนี่กินกับหยัง
อ่า
แกงเห็ดบ่อืม อืม <laughs> อืม
ไปเถอะ
ยากนะนั่นน่ะ
โอ้
เฮาเบิด
<laughs> โดยโดยอ่าน้องผมเป็นพี่น้องเอ้ยสาวบัวก็แปลบ่ทันน้องเนาะเพราะว่าสาวบัวก็บ่ได้คุ้นเคยอ่า อืมทางน้องเพิ่นก็เว้าเก่งเนาะแต่ก็เว้าบ่ออก อืม กินเพอบ่ อืม โดย <laughs> ได้มาแล้วเอาไปขายนำบ่อืม ได้ได้จักสิบ ได้แสนหนึ่ง อืม ทางน้องเพิ่นก็หาเฮ็ดปวกมาแล้วก็เอาไปขายเนาะ ก็ได้แสนหนึ่ง <laughs> อืม อันนี้อันนี้เจ้ากินน้ำใช่นี่กินน้ำใช่นี่ โอ้กินน้ำก๊อก น้ำฝนตกนี่ได้จะบ่มีบ่แบบฝนตกนี่ อืม โอ้ถ้ากินน้ำฝนนะ แซ่บอืมถ้ากินน้ำหยุ่มสิบ่แซ่บ อืม โอ้ถ้าไปซื้อนี่กระตุกสี่พันสี่พันบ่ สี่พันบ่อืมนี่เนาะถ้าน้องเพิ่น ไปซื้อ
ไปได้ นี่กัน
อืม <laughs> มีตุกเดียวนี่บ่ตุกเดียวนี้ บ่ได้มีสองบ่ มีอันเดียว อืม โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนนี่มีสาม แต่มันแตกบ่ มันแตกแล้วเดือตุกเดียว อืมทางน้องเพิ่นว่าแต่ก่อนนี่ก็มีสามเนาะ แต่เวลาไปซื้อนี่แบบ ตกแตกแน่ก็ ก็เหลืออันเดียวเนาะ อืม บ่น้องดาเจ้าก็อยากกั้นห้องอยู่บ่อยากกั้นห้องเป็นส่วนตัวเนาะ เอาแบบนี้เนาะกั้นแบบนี้บ่ อืมนอนเยี่ยมคือทางน้องแดงเนาะ อืม โอ้สิเฮ็ดต่อเสียออกไปบ่
บางห้านนั้นนั่น ว่าคำเขาได้เคาะเบิ่งแล้วแล้วมันนั่นนั่นคือว่าชั่วเราได้อยู่ไทย
โดยโดยทางน้องเพิ่นก็ถือว่า อยากเว้าเก่งเนาะถ้าว่า น้องเพิ่นเว้าได้ก็คือสิสื่อสารอ่า ดีกว่านี้เนาะน้องดาเนาะอืม
ลงไปไปหวยให้หัวเขา
<laughs>
มาเติมพลัง
อืม
เขานะสูบยามา ไป เงิน จ้างเงินเป็น
อืม
ผู้ทาสผู้ไทยอันนั้นมันบ่เป็นได้สิแตกได้ จ้างเงินเบิด
อืม การกบ อืมไผไปก้านเจ้าบ่ เจ้าบ่ไปก้าน อืม พ่อเจ้าบ่อืมแต่เจ้าบ่ได้ไปบ่เจ้านอนอยู่เฮือน <laughs> เจ้าบ่ช่างไปก้านบ่อืม <laughs> นอน เจ้าก็บ่มีพัดลมบ่บ่มีพัดลมเนาะ อืม อยากไล่อยู่เนาะ เจ้าก็อยากไล่บ่พัดลมอยากไล่เนาะ อืม โดยเป็นนี่ได้ห้องน้ำนี่ เป็นนี่ได้ ดีใจบ่ดีใจเพิ่นสิได้เฮ็ดแล้วมื้อนี้แหละเนาะ อืม โดย <laughs> เออดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ ห้องน้ำก็ถือว่าสิแล้วแล้วเนาะน้องหลาเนาะอืมสิบ่ได้ไปไกลแล้วบัดนี้เนาะ เนาะข่าวนี้เด้อบัดนี้เด้อ อืม โดยโดย อ่าเนาะ ไปลงไปเบิ่งห้องน้ำเนาะเบิ่งห้องน้ำไป เดี๋ยวสิให้ทางน้องเพิ่นพาไปเบิ่งอ่าห้องน้ำเนาะเพราะว่าช่างใกล้สิเฮ็ดแล้วแหละเนาะน้องหลาเนาะ ไปไปเบิ่ง ห้องน้ำของน้องเพิ่นบ้านี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีสบายดีเด้อน้องพามี โดยปุ่นดีใจบ่น้องหละสิแล้วเลย ดีใจเนาะดีใจบ่อืมเยี่ยม โดยอ้าปุ่นเนาะ สบายดีเด้อทางช่าง ทีมงานพอเฒ่าลูกเคย <laughs> เนาะน้องพามี
โดย
ยืนให้กำลังใจทั้งพอช่างบ่
บ่
อืมผุนเนาะ อ่าถือว่าแล้วแล้วนี่ ปิดประตูแล้วก็ แล้วได้น้องหลาเนาะ ปิดประตูคือแล้ว มีแต่เจ้าหนุ่มน้ำเด้อไปใส่เด้อเอาทาง ทางมาใส่เนาะอาบน้ำอาบหยังอยู่ในเด้อ อืมเนาะ ดีใจน้ำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าทางช่างเพิ่นก็ถือว่าไวดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็ต้องใส่ขอบ
คุณยังนะกินน้ำแข็งบ่สบายดีเด้อโดยกินข้าวกับยังมานี่
กับแกงไก่ไก่เพิ่น
โอ
ซื้อมา
้
ในห้างเขา
อืม
ซื้อของกินเขาเฮ็ดมา
โดยมันคือสิเมื่อนี่กินข้าวกับยังนี่แกงเห็ดบ่ลูกเมียหาเห็ดไว้
เออแกงเฮ็ดนะเออคำหาเขาหาได้ก็ได้กิน
เห็ดยังเห็ดปวกบ่
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเผิ่งแน่เฮ็ดละโงกแน่เดียว
โอ้เห็ดเพาะ เพาะหนังบ่
เออ
อืมของแซ่บได้เนาะ
เออของเสียวเลย
โดยคือบ่เอามาขายแน่จักถ้วย
โอ้ยพอสิได้ขายแหน่
อืม
พอได้แต่แกงกินนั่นแหละ
โดยเพิ่นไปหาไก่บ่
ก็บ่ไกลนำมื้อหน้าเนี่ย
อืมดีแล้วออกแถวนาหันกะ
ตอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเราไปเพิ่นพ่อเพิ่นนะ
โดยอ่าเนาะคุณตอนนี้ก็กำลังบุกกำลังบืนกำลังเฮ็ดเนาะทางพอช้างเฮาเหยียบได้หรือบ่บัดนี้
เนื้อย่างเขาได้อยู่เหยียบบ่ได้เหยียบบ่ได้
บ่ได้อยู่เนาะ ช่างว่าแท้นี่เป็นนี่ได้นะแก้บ่
บ่ได้แก้แล้วหันเข้าใส่มันยังบ่เบิด
อืมยังบ่ได้เบิด
ยังน้อยหนึ่ง
เป็นได้ลูกเมียอยู่บ้านดำใกล้สิแล้วหรือบ่นา
เออหมดสามสี่ตาแล้ว
ตะการบ่
เออ
โอ้คือมีน้ำนะ
อ่าลูดแน่ดำแน่น้ำธรรมดานี่แหละ
โอ้หลูดเอาไผเป็นผู้คาดผู้ไทยให้เพิ่นอยู่บ้าน
ลูดน้ำ ลูกชาย
โอ้ลูกชายบ่แม่นลูกเขยเนาะ
ชายลูกไผ่อืมเอาไผ่มาเฮือน
โอ้ดีแล้วนี่จะคนดำนะ
สองคนเขาแล้ว
อืม
เท่านั้นก็ไปเลี้ยงงัว
ก็ถือว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆนะเนาะ
ไปเรื่อยแล้วทำอยู่นั้นมันสาม
สามผลตก ก็คล้ายว่า
อืม
สามเฮาซ่าเนาะ
อืมสามนั่นนะ
อืมคักแล้วคักแล้วบ่ทางในนี่
แล้วแล้วมันทำยังกันได้
อืมอันนี้คือหากระสาบแล้วบ่ทางในนี่
แล้วแล้วปะปั่นมาแล้ว
อืมคักวันนี้เนาะงามแล้วนี่มาย่างเบิ่งทางนี้ก่อนทั้งก่อสร้างถือว่าเทให้เรียบร้อยเนาะครับฝุ่นทางนั้นกะทางก่อสร้างเตรียมตัวสิกลับเลยเก็บของเลยอื่นบ่ได้มาอีกบ่
บ่ได้มาแล้วมันก็ฟังฟัง
อืม
ฟังเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าเนี่ยก็สิว่าแล้วเพิ่น
โดยลำให้ลำหน้าช่อยเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> อื่นนี่ถือว่าใช้งานได้แล้วบ่พอสร้างใช้ได้ได้เนาะสิได้ทางน้องก็สิได้หยุ่มน้ำนี่เนาะเข้าไว้เนาะอืม
นี่เอาถังนี่ครับถัง
อืมเอาเพิ่นเพิ่นมีถังใหม่เด้
เออ
ถังใหญ่เนาะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
<laughs> อืมพุ่นเป็นนี่ได้อะนะ
บ่เขา
บลม
อืม
เอ้าคือว่าจังซั่นน่ะ
มันคุณมันเขาบานพับ
โอ
บานพับนะ
้
เขาบริเจาะบานพับเด้
อืม
แต่เข้าแต่มันในเข้าอยู่เขาใส่บานพับบานพับหนึ่ง
เราก็ต้อง แปลงจักเล็กจักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็เลยขูด
แต่มือเขาเขามันรวมอยู่
ขูดจักเล็กจักหน่อย
อืมมันมีขูดอยู่แล้ว
อืม
มันคือไม่เลยไม่อะ
ถ้าไม่นี่เขาเจาะก็คือ พอดีเลยเนาะ
อืม อันนี้เยอะจัง
คุณ
จะได้ค้อนงแงแงกัน
แม่น
คู่องค์จินแล้วหัวน็อตอย่างนี้ทั้งบางบางนอกกระติก
อืม โดยโดย
มันไม่ได้มีหรอกจังเลย
บ่ดีใจบ่ ดีใจเนาะเอื้อยดีใจน้ำเด้ออืม มาดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้ออืม
เดี๋ยวพ่อกลับมันเลย บอกยังคนผ่านพ่อกลับ
<laughs> ยังเฮิงบ่สิกลับ คือว่าใส่อันนี้แล้วก็คือกลับได้นี่เนาะ
อืมใช่นี่แหละกูเมื่อ
อืม <laughs> อ่ะสบายดีก่อนน้องละ สบายดีโดยเนาะเดี๋ยวมือหน้ามือในเอื้อยเบะเข้ามาเยี่ยมมาหาอีกเด้อ โดยเนาะ ดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่นน้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางช่างเพิ่นก็ ถือว่ากำลัง ปิดประตูบ่เข้า ขูดออกบ่
พูดเลยบุเขา
อืม เพราะว่าเฮาบ่ได้เจาะได้เนาะเฮาใส่บานพับเลยเนาะถ้าเป็นไม้นี่คือเฮามันเจาะเข้าอีกเด้เนาะ
อืมเจาะเขาเจาะบ่ได้
อืมอันนี้ก็คือ
เจาะยังมียังนี่นะ บางๆอันนี้
โอ้
ชวนซื้อกับคู่ลงโทษ
<laughs>
มันดีซ้ำ
คือแบบว่าปิดซื่อๆนะถ้ามีอ่ากระเจ้าแบบดึงแบบยังแห้งๆก็รุดคือกันอันนี้เนาะ
อืม รู้คือกัน บานพับบ่เป็นหยังบานพับนี่
อืม โดย
มันจอดึงเข่านี่นะอันล็อกนี่
อืม
มันสิเป็น
ทางเทิงกับขูดบ่ทางเทิง
อ๋อขูดตัวนี้เลย
ถ้าเฮาซื้อแบบนี้มากับเจ้าต้องเฮ็ดแบบ
ก็
สีกว้างๆหน่อยนึงเนาะ
ข่วงกับบ่ได้นะ
บ่ได้บ่
ข่วงกับบ่กึ่งปึงอีกคือเก่า
อืมมีไรกับบ่ดีเนาะ
อืมบ่นี้
ต้องแบบซื้ออ่ะ แบบ
ใช่ไหมแหละ
สัตสัตว์ใหม่เลย
เพราะว่ามีไผมีพื้นไหม้เลยดี
อืม
มันบ่ลมหางเราเขาใครในนี่มันเราบ่ได้
มีแต่มาขูด
เราแห้งกันพิษเพิ่นอีกอันนี้ก็ได้
<laughs>
มันมีตัวบังคับ
อืม
อืม โดยโดย
เออ
คือแล้วนี่แหละสิกลับเนาะ
เออแล้วนี่ก็
โดยอ่ะทั้งดูกลับก่อนเด้อเฉพาะเด้อ
เออไป
โดย
มาเจ้าเดินทางปลอดภัยสบายดี
สบายดีเนาะ
อืมหาลูกกอกลูกก้าเนี่ย
<laughs> เลยลูกกับสิมือหาโลกาคือกันเนาะ มาดีอกดีใจนะมา น้องแพ้วเพิ่นน้องพ่อแม่พี่น้อง ก็คือห้องน้ำของน้องก็ใกล้สิแล้วแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะทางน้องเพิ่นก็สิได้ตักน้ำเข้าไว้ในห้องนอกห้องน้ำไว้ใช้เนาะ ไว้อาบน้ำ มื้อนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นคือเก่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีอกดีใจนำน้องเพิ่น คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิป ลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง